ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวภัทรวดี เปรมประเสริฐ รหัสนักศึกษา หกสี่สี่หนึ่งแปดหกศูนย์สามเก้า หมู่เรียน หกสิบสี่ทับสาม เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ในรายวิชาคุณธรรมจริยธรรมและจิตวิญญาณความเป็นครู กับอาจารย์ดอกเตอร์ณัฐวรรณ พุ่มดียิ่ง วันนี้ได้รับมอบหมายให้มาสัมภาษณ์ครูดีในดวงใจ หนูจึงเลือกที่จะสัมภาษณ์ครูค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ครูแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ดีค่ะครูชื่อ นิชพัฒน์เจรนัยอยู่โรงอยู่โรงเรียนวัดธรรมจริยาภิรมย์สังกัดเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรสงสาครสมุทรสงคราม สอนวิชาเอกนาฏศิลป์ ตำแหน่ง เอ่อครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ
ค่ะ เหตุผลที่มาประกอบวิชาชีพครูค่ะ
เหตุผลที่มาประกอบวิชาชีพครูเริ่มต้นจาก เอ่อตอนสมัยเด็กๆนะคะก็ ไม่ได้คิดที่จะมาเป็นครู แต่ใจชอบ การรำ หรือเอ่อ บุคคลในครอบครัวในครอบครัวมีอาชีพทางด้าน นาฏศิลป์รำไทยนะคะก็เลย เอ่อ ได้รับการฝึกหัดจากคุณยาย ตั้งแต่สมัยเด็กๆ ประมาณปสามปสี่นะคะใจจริงอยากจะไปเรียนกรมศิลปากรไปเป็นศิลปิน แต่เนื่องจากว่าเอ่อไม่ชอบที่จะไปศึกษาต่อในกรุงเทพก็เลยเรียนมาเรื่อยๆเพราะว่าการไปเรียนกรมศิลปากรตั้งแต่ตั้งตั้ง ไปเรียนตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะแต่ป ตั้งแต่ปสี่ปหกอยู่ ไปเรียนในกรุงเทพ ตอนนั้นยังไม่ได้มีสาขาต่างจังหวัดค่ะวิทยาลัยนาฏศิลป์จะอยู่แค่กรุงเทพอย่างเดียว ค่ะ แล้วก็ เออ พอโตขึ้นพอเรียนถึงมัธยมศึกษาปีที่หก ก็ ยังไม่อยากเข้ากรุงเทพอยู่ดีก็ไปเรียนวิทยาลัยครูที่หมู่บ้านจอมบึงนะคะก็เรียนตามสาขาวิชาที่ตัวเองชอบ ที่มีความสามารถและก็มีความถนัดก็คือเอกนาฏศิลป์ ใจจริงอยากเรียนภาษาไทยแต่ แต่ก็ไปนาฏศิลป์มากกว่าก็ เรามีความสามารถตรงนี้โดยตรงก็คิดว่า น่าจะนำไปใช้ประโยชน์ได้มากกว่าแล้วก็ไปถ่ายทอดศิลปวัฒนธรรม จาก ศิษย์สู่ครูครูสู่ศิษย์รุ่นสู่รุ่นต่อ เพื่อดำรงรักษาความเป็น
ค่ะ ปัญหาและอุปสรรคในการเป็นครูค่ะ
ปัญหาและอุปสรรคในการเป็นครู ค่ะ ใน เอ่อลักษณะของครู ปัญหา ที่จะมาเป็นครูเนี่ย มันไม่มีเท่าไหร่เพราะว่า เราคิดว่าเราจบนี้มีความรู้ความสามารถพอที่จะ ที่จะถ่ายทอดให้กับเด็กได้แล้วก็ แค่ว่าเราสอบบรรจุ ติดง่ายคือสอบครั้งเดียวได้เลย แล้วก็ สอบได้ที่หนึ่งเรียกลำดับที่หนึ่งเรียกเลยอะไรเงี้ย ปัญหาและอุปสรรคที่จะมาเป็นครูเนี่ย ของครูเนี่ยไม่แทบจะไม่มีเลยมันก็จะมีในหลังจากความเป็นครูแล้วก็คือพอเราทำงานไปเนี่ยปัญหามันเริ่มมี ขึ้นมากขึ้นคือเราจบมานานเราเป็นครูผู้จับ ที่สมัยก่อนเนี่ยไม่มีเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามานะเราก็ ต้องเรียนรู้ ยิ่งสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะเราสอนออนไลน์ ในการเรียนปฏิบัติของเราเป็นวิชาทักษะเป็นวิชาที่ต้องปฏิบัติเราต้องถ่ายทอดจากครูสู่ศิษย์โดยตรง เราจะต้องถูกเนื้อต้องตัวนักเรียนเราจะต้องจับมือเขาทำอะไรเช่นนี้นะคะมันทำไม่ได้ มันต้องใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารในการที่จะสอน ในการใช้สื่อต่างๆซึ่งมันซึ่งมันจะไม่ได้ผลดีเท่าที่ควร ในการ เรียนปฏิบัติโดยตรง ที่ครูจะต้อง ถ่ายทอดศิษย์โดยตรงแล้วก็มีการถูกเนื้อต้องตัวจับท่ารำอะไรเช่นนี้นะคะ มันก็เลยเป็นอุปสรรค ในการในการสอบ ทางด้านอื่นก็ เรียนเอ่อต้องทำเอกสารประเมินนี้ซึ่งเราประสบการณ์ของเราพอเรา พอเราเป็นครูแล้วเนี่ย เราทุกอย่างเราจะต้องทำทุกอย่าง รอบด้านเลย ในในฐานะความเป็นครูเราต้องสอนเรียน เราต้องเป็นเหมือนพยาบาลดูแลเรียนด้วยยามเจ็บไข้ได้ป่วยในยามเอ่อตรวจโควิดนู่นนี่นั่นทุกอย่าง ทำงานด้านเอกสารประเมินโรงเรียนงานทะเบียนทำงานพูดที่นั่นทุกอย่างที่เราต้อง ร่วมรับผิดชอบกับโรงเรียนค่ะ มันก็ มีปัญหาหน่อยไม่ถึงกับขั้นที่ เป็นอุปสรรคในการ เราต้องปรับตัวให้ได้ ต้องปรับตัวสู่สถานการณ์แบบนี้ได้ เมื่อเรามีความรู้เราก็ต้อง พยายามแสวงหาความ
ค่ะ คุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณ และจิตวิญญาณความเป็นครูที่ตนเป็นครูควรจะต้องมี มีอะไรบ้างและมีความสำคัญมากไหมกับคนที่ประกอบวิชาชีพครูค่ะ
คุณธรรมจริย แล้วก็มีความศรัทธาในวิชาชีพ เมื่อถ้าเรามีความรัก ศรัทธาในวิชาชีพของเราเราก็จะทำงานได้ดีก็ถ้าเรารักเราไม่ทำสอบติดก็สามารถที่จะดูแลเขาอย่าง จริงใจอย่าง ตั้งใจที่จะสร้างเขาให้เป็นคน แล้วก็เป็นคนดี ของสังคมเรา ครูยึดมั่นในการสร้าง คนดีมากกว่าคนเก่ง คนเก่งมาเป็นอันดับรองคนดีแล้วเขาก็มีความสุขในชีวิตในสังคมเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องสร้าง เราต้องสร้างคุณธรรมให้กับ แล้วก็ ถึงจะสร้างให้เขาเป็นคนเก่ง แล้วก็คุณธรรมที่ต้องการที่จะ ถ่ายทอดให้เขาก็คือความมีขันติความอดทนในความพยายาม ในการฝึกค่ะ เช่นการเรียนการสอนนาฏศิลป์เนี่ย เราต้องใช้ทักษะเราต้องใช้ความพยายามเราต้องใช้ ความอดทนอดกลั้นในการฝึกซ้อมถ้าไม่ฝึกซ้อม จะปฏิบัติหรือทำได้ไม่ดี งั้นเราต้องมีความอดทน
ค่ะ ข้อคิดที่จะฝากให้ครูรุ่นใหม่ค่ะ
ข้อคิดที่จะฝากครูรุ่นใหม่นะคะคือ เรา เออจะทำยังไงที่จะ สอนนักเรียนให้เขา เรียนอย่างมีความสุข นะคะ ให้เขาประสบความสำเร็จ ในชีวิต ไม่กดดัน แล้วก็ ปลูกฝังทางด้านคุณธรรมจริยธรรมให้กับเขามากแล้วเราก็จำเป็นที่จะต้อง มีความอดทนอดกลั้นมีความพยายามในการทำงาน สู้งานไม่เกี่ยง ก็จะประสบความสำเร็จในการทำงาน
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่สละเวลามาให้หนูสัมภาษณ์ค่ะ
ดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ